ครับ หน่อกล้วยเตรียมปลูก
ร่องมองบ่ได้ผมนี่ก็ไปใส่ปุ๋ย
โอ้ตัวนี้ไว้ใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยใส่ปุ๋ยแล้วแต่ที่ใส่ใส่แล้วเขาก็จะกบ
กล้วยหอมทอง ปลูกใหม่ครับ แปลงนี้ ประมาณสองไร่เฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะ
ส่วนมาสองไร่
ถ้าปลูกพร้อมกันนี่ มันย้านย้านเฮ็ดบ่ทันครับ
ย่ามครับย่ามครับ
ยามค้ำกล้วยนะมันสิบ่ทัน
ย่ามมันออกเครือแล้วมันยากมันขาด
นี่ครับไม้ไม้วัดเพิ่นวัดไปสองเมตร แล้วก็เอาใส่ ใส่สองต้น
เราก็สร้างต้นเพราะว่าเขาจะได้ตัดออก
อืมสองต้นห่าง ห่างกันห้าสิบเซนครับ
ที่เส้นดินโพดนี่
ใส่ใส่ฝุ่นนำก้นครับฝีมือแล้วนะ
ใส่ไข่พวก
อืม
แล้วแต่
ฮู้สูตรมันแล้ว
สูตรใส่ย่ำได้ก็ได้
อืม
มันติดจึงไข่ก็ได้
บาดนี้สิบสิบห้ามื้อก็มาตัด ตัดต้นมันออกครับ
เอาต้นไม้
ให้ต้นใหม่ขึ้น มันก็สิขึ้นพร้อมกันงาม เสมอกันนะ
พอหน่อยพอใหญ่
ยามมันออกผลผลิตก็สิออกพร้อมกันจั่งซี้ครับ
มันเหี่ยวแห้งกระซ้างมันต้นมันแต่ว่าหากมันออกเพิ่นเลยขึ้นหามือเขาก็ตัดมันมันสิแจ้งถึงงามพร้อมกันเลยบานทำมาวัดเจ้าต้นที่สองเลย
โอ้
เงินวัดต้นเลย
วัดอย่างดี โอ้
มัน
ครับ
มันเชื่อความเพื่อน
ม่วนปลูกแล้ว ปลูกในสวนยาง สวนยางพารานั่นครับม่วนม่วนให้ผลผลิตลัดว่าหั้น
ตัดบ่ทันเบิดอยู่
อืม
ร้อยว่าร้อยห้าสิบนี่ล่ะ
ดีแต่ว่าเป็นหน่อเจ้าของบ่ได้ซื้อเนาะ
เออ
อ่า
นอบ่ได้ซื้อแต่ซื้อนี่เบิดหลายแล้วนอละเก้าเก้าหาต้องบอกนอเจ้าของ
ต้นน้อยใส่กับต้นน้อยครับ
ใส่หน่อย มันจึงรักษาง่าย แต่ง่ายกับหน่อย
น้อยใส่น้อยใหญ่ใส่ใหญ่
ง่ายกับหน่อยนี่ รักษาบ่ได้ก็ถอกต้นเดียว
อืม
หน่อยเบิดนี่มันก็สิรักษาง่ายมันก็ถอกพร้อมกันใหญ่พร้อมกัน บำรุง ก็บำรุงง่าย บำรุงหลายปานใดก็ขึ้นบ่ทันต้นใหญ่เด้ บ่ซ้ำกัน
มันก็สิเป็นต้นแค่ได้บาดเนาะ
เออแค่ ลองเบิ่ง แต่ว่าเขาเฮ็ดสดเฮ็ดมาเพิ่นก็ได้คนเบิดแหละ
ใส่อยู่ดอกได้หลายกว่าเก่า เพิ่มขึ้นกว่าเก่าหลายเติบครับปลูกคู่แนวนี้ บ่เปลืองพื้นที่ดินเฮา
ต้นเดียวมันก็เสียเวลา ตัดต้นตัดออกก็มันเบิดโลด ต้นเดียว
อืม
สองนี่ ต้นหนึ่งพอตัดเสื้อต้นหนึ่ง ยังมันก็ยังอยู่ว่าสิได้อีก อย่างนั้น มีต้นสูงอยู่
เบิ่งครับ ม่อนปลูกแล้ว เป็นแถวงามดีครับ ปลูกคู่ ฝากกดติดตามเลยนะครับ
สิใส่ปุ๋ยใส่หยังนี่ ใส่หนีน้ำแน่ทั้งหนีแน่
ปลูกสวนใหม่ครับ กล้วยหอมทอง
ปลูกคูลองเบิ่ง เป็นจังได
ปลูกคู่ครับบาน
เพราะว่ามันได้ผล
ห่างกันห้าสิบเซน ทั้งทั้งกว้างเท่าใดนี่สองเมตร
สอง สองทั้งกว้างนี่
บ่ทางอันนี้ไหม
โอ้ทั้งทั้งนี่สองเมตรสองเมตร
อืม ห่างกันห้า
ทั้งนี้ห้าสิบ
ห้าสิบเซน
ทั้งนี้สองเมตร
แล้วก็เว้นไปอีกสองเมตร แล้วก็ห้าสิบเซนแล้วก็เว้นไปอีกสองเมตร
เว้นบ่เว้นเมตรนี่เออสองเมตรแล้วก็ห้าสิบแล้วก็สองเมตร นิดหน่อยมันบ่เอาหญ้าออก
ให้มันได้หลายกว่าเก่าครับ
มันอยู่คนละอันหลุม ว่ามันใหญ่เบิด บ่บ่แม่นอยู่หลุมเดียวเดียวกันคนละอัน
ถ้ากว้างนี่ก็ประมาณสองเมตรเนาะ
เออสองเมตร
ปกติเขาให้ปลูก
เขาให้ปลูกซ้ำนี่ละ
กว้างสอง
มันยาวกว่านี้
สองคูณสองแต่ว่านี่เอาสองต้นก็ ก็บวกไปอีกห้าสิบแล้วก็สอง
บวกบวกอีกห้าสิบสอง สอง
บ่บ่ต้องตกใจครับตัวใดบ่มีใบ ได้จักมื้อก็สิปาดออก
สิบห้ามือตัดเบิด
สิบห้ามื้อตัดออก
ตัดต้น
เพื่อให้มันต้นมันแคระมันเตี้ย
แล้วมันขึ้นเสมอบัด
อืม ขึ้นเสมอกัน
หากกะว่าหากมันออกเขาก็ตัดต้น เอาตอมาเอาต้นไม้เบิด
อืม
เอาแต่ต้นเก่าเนี่ยเอาถิ่มเบิด
สิบห้ามื้อตัด ม้วนม้วนรวมจะสิบ่ได้สม
ม้วนนี่ใส่ปุ๋ยใส่หยังขี้กอกขี้ไก่ใส่นี่แต่ใส่ใส่แล้วเขาก็กบ
โอ้ จังกบเลย
หากหากมันทั้งนี้ก็ออกมากินพี่
อืม
ทั้งนี้ก็ออกมากินทั้งนี้ออกมากิน
อืม
กบเขาบาดนี่ เอาฝุ่นเอาหยังลงนี่เขากบกบเขา
โอ้
เออ หากหากทั้งนี้ออกมาทั้งนั้นออกไปฝุ่นกินฝุ่น
อืม
เออม้วนทั้งขางเขาก็จังใส่ที่หลังก็ได้โอ้ยใส่ปุ๋ยใส่หยังก็ได้ นะแต่ว่าทั้ง ทั้งนั้นทั้งอันนี้แก้วยาวมันเขาก็ใส่ มีขี้หัวขี้หยังก็ใส่ ได้
อืม ใส่ขี้งัวขี้ไก่
เออใส่ได้ใส่เขาก็กบบัดนี้ หญ้าก็สิบ่ได้ขึ้นเพราะว่าเขากบไว้หมดแล้ว หญ้าขึ้นบ่ได้
อืมครับ สวนนี้ปลูกต้นเดียว
แต่ว่าต่อศอกมันจงคู่ไปเนี่ย
ต่อที่สอง ต่อที่สองเอาไว้คู่ครับบาดนี้ ตัวปลูกใหม่นี่เอาไว้คู่เลย
คู่ไปหมด
ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็เอาไว้กับต้นใหญ่ครับ ต้นน้อยก็อยู่กับต้นน้อย ครบสิบห้ามื้อก็ตัดออกให้มันโป่งขึ้นใหม่ครับบัดนี้ ให้หากมันเดินมันหยังก่อน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องน้อยๆ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งอีกครับพี่น้อง